รู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอ สวัสดีครับ พบกับผมทนายโอ องอาจ พรหมบุตรกับช่องรายการทนายโอเพื่อประชาชน กับทุกคำถามของท่านมีคำตอบ เพื่อประชาชนและโอกาสที่เท่าเทียม กดติดตามกดแชร์ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของรายการเชิญติดตามครับ
สวัสดีครับ พบกับผมนะฮะทนายโอนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่อยากจะมาบอกเล่าเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับความรู้ทางกฎหมายนะครับ ซึ่งจริงๆในเรื่องของการกู้ยืมหรืออายุความเนี่ยนะครับทนายโอได้มีการทำคลิป วิดีโอไว้นะครับหลายคลิปด้วยกันนะแต่ว่าก็ยังมีเพื่อนๆถามเข้ามาในบางประเด็นนะที่ยังไม่ได้ไขข้อสงสัยหรือข้อข้องใจนะในคลิปนั้นๆนะครับ ก็ขออนุญาตในการที่จะมาเรียนทำรายละเอียดเพิ่มเติมให้ทราบนะครับ เดี๋ยวเราลองมาติดตามดูนะครับ ว่าเรื่องของอายุความในเรื่องของบัตรเครดิตนะบัตรกดเงินสดนะแล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลหรือ personal loan เนี่ยนะครับมีความแตกต่างกันอย่างไร และก็มีอายุความเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามกันนะครับ ครับก็มาพบกันนะครับใน เกี่ยวกับเรื่องของอายุความบัตรเครดิต ซึ่งจริง ๆ แล้วทนายโอก็ได้มีการอธิบายนะครับ แล้วก็นำข้อมูลในลักษณะของ เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของบัตรเครดิตนี่นะครับ มาเรียนนำเสนอให้กับ เพื่อนๆได้รับทราบกันนะในช่องทางทนายโอเพื่อประชาชนนะครับ มาหลายคลิปอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าโดยรายละเอียดทางกฎหมายเนี่ยนะครับ มันก็มีรายละเอียดแยกย่อยนะแล้วก็มีความละเอียดอ่อนค่อนข้างจะสูงนะก็ในประเด็นไหนที่ยังขาดค้างนะทนายโอก็จะขออนุญาตที่จะนำมาเรียนนำเสนอ อย่างวันนี้นะครับเราก็อยากจะมาคุยกันในเรื่องของ การกู้ยืมเงินนี่นะฮะอายุความมันเป็นยังไงนะฮะมันมีหลายลักษณะเหลือเกินนะว่าจะเป็นเรื่องของการกู้ยืมแบบปกตินะฮะก็คือยืมกันเองนี่แหละแล้วก็ทำสัญญาขึ้นมาอายุความเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็บัตรเครดิตที่เขาให้เราอนุมัติวงเงินให้กับเรานี่นะครับเราเอาไปใช้นะกดเงินนะหรือว่า ในการชำระสินค้าต่างๆนี่นะครับอายุความเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ในส่วนของสินเชื่อนะฮะบุคคลนะที่ทางธนาคารได้อนุมัติให้เราเนี่ยนะฮะ มีอายุความแตกต่างกันหรือไม่หรือลักษณะอย่างไรนะครับเรามาดูในส่วนอันดับแรกก่อนดีกว่านะฮะ ที่มีปัญหาสอบถามเข้ามากันค่อนข้างจะเยอะมากก็คือเรื่องของบัตรเครดิตนะบัตรเครดิตคืออะไรนะฮะก็คงไม่ต้องมาเท้าความหรืออธิบายเพิ่มเติมนะเพราะว่าเข้าใจว่าเพื่อนๆหรือว่าท่านผู้มีเกียรติทุกท่านก็คงพอจะทราบอยู่แล้วว่าบัตรเครดิตก็คือ ธนาคารนะได้อนุมัติวงเงินให้กับเรานะครับ อาจจะอนุมัติตามฐานเงินเดือนนะครับ กี่เท่าของฐานเงินเดือนนะครับให้กับเรานะครับ เป็นลักษณะของการทดลองเงินให้กับเราก่อนนะครับแล้วเราก็ไปใช้จ่ายกดออกมาใช้หรือเอาไปรูดซื้อสินค้าต่างๆแล้วก็ผ่อนจ่ายให้กับธนาคารไปในลักษณะอย่างนี้นี่นะครับไม่ได้มีการกำหนดนะตายตัวว่าจะต้องชำระเท่าไหร่ขั้นต่ำเท่าไหร่นะกี่งวดกี่งวดลักษณะอย่างนี้นะครับในลักษณะบัตรเครดิตเนี่ยจะอายุความ2ปีนะ2ปี แต่ถ้าเป็นกรณีของบัตรกดเงินสดนะซึ่งจะมีความแตกต่างกันออกไปอยู่บ้างเนี่ยนะฮะคือการ ลักษณะของบัตรกดเงินสดเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะของการตั้งวงเงินไว้เช่นเดียวกันนะแต่ว่าอาจจะเป็นการอนุมัตินะในวงเงินให้กับเราเลยนะครับว่าให้เท่านี้นะแล้วเราก็ไปนำไปกดนะจะเป็นคล้ายๆกันกับ การกู้เงินกันลักษณะธรรมดานี่แหละครับ เพียงแต่อาจจะไม่ได้มีการกำหนดว่าจะต้องคืนหรือชำระกันครั้งละเท่าไหร่นะครับแต่ว่าให้ใช้สำหรับการกดนะเพื่อใช้จ่ายนะเป็นลักษณะของเงินสดลักษณะนี้นะครับไม่มีกฎหมายนะถึงจะไม่มีกฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนว่าอายุความนั้นจะต้องเท่าไหร่นะตามกฎหมายก็เลยให้ถือว่าใช้อายุความนะของตามกฎหมายที่กำหนดขึ้นมาทั่วไปก็คือ10ปีนะเป็นลักษณะของอายุความ10ปี ทีนี้มาดูในอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือส่วนที่มีข้อสงสัยกันค่อนข้างจะมากว่า ในกรณีของสินเชื่อส่วนบุคคลล่ะนะที่เราเรียกว่า personal loan นะซึ่งวันนี้ก็เป็นประเด็นหลักๆนะที่ทนายโออยากจะเอามาบอกเล่ากับทุกท่านกันนะครับ personal loan ก็คือเป็นการกู้ยืมเงินนะกับสถาบันการเงินนี่แหละครับ โดยที่ไม่มีหลักทรัพย์นะแต่ว่าดอกเบี้ยอาจจะสูงหน่อยนะคือไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันใดๆนะก็อาจจะให้ ตามฐานเงินเดือนอาจจะกี่เท่าของฐานเงินเดือนอาจจะ5เท่าของฐานเงินเดือนอย่างนี้นะครับดอกเบี้ย อัตราสูงสุดนะครับ 28% นะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะครับโดยวิธีการก็คืออนุมัติวงเงินให้กับเรานะครับเป็นกำหนดวงเงินที่แน่นอนนะครับอาจจะสมมติว่าเรากู้มา 500,000 อย่างนี้นะครับก็คือเขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีของเราเลยอาจจะไม่มีบัตรกดอะไรนะครับโอนเข้าบัญชีให้เลยเหมือนกับการกู้เงินแต่และก็จะมีการกำหนดชัดเจนว่าจะต้องจ่ายคืนกี่งวดอาจจะกำหนดไว้ที่12ถึง84งวดเลยก็ได้นะก็แล้วแต่เราจะเลือกผ่อนช้าผ่อนเร็ว ก็เป็นลักษณะการกู้เงินลักษณะหนึ่งเพียงแต่ว่าไม่มีลักษณะของ การค้ำประกันนะครับไม่มีลักษณะของสินทรัพย์ที่จะมาเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันเหมือนซื้อรถซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยก็จะสูงหน่อยนะเราก็กดเงินออกมาใช้นะครับจะกดมากกดน้อยไม่ว่ากันแต่เวลาที่ท่านจะต้องชำระคืนต้องชำระคืนตามเลทที่เขากำหนดให้อาจจะมีเป็นตารางให้นะครับว่าถ้า12เดือนต้องจ่ายเดือนเท่าไหร่อาจจะเดือนละ 2,000 3,000 อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเดือนละ1,000 กว่าบาทอย่างเงี้ยกี่งวดก็ว่ากันไปนะครับตัดต้นตัดดอกอะไรยังไงนะฮะก็เป็นลักษณะการคือความต่างก็คือกำหนดชัดเจนว่าต้องจ่ายเท่าไหร่ยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นอายุความของ กรณีของสินเชื่อส่วนบุคคลนี่นะครับจะมีอายุความอยู่ที่5ปีนะ5ปีนี่คือลักษณะของสินเชื่อส่วนบุคคลทีนี้นะครับในกรณีที่จะเป็นอายุความ2ปีเหมือนกับบัตรเครดิตได้ไหมได้เหมือนกันนะครับสมมติว่าวงเงินก้อนแรกเนี่ยนะครับ500,000เนี่ยนะครับเราเอาออกมาใช้แล้วเนี่ยนะครับ ในการคืนเนี่ยเราก็คืนเข้าไปเรื่อยๆนะครับตามเรทหรือตามตารางที่ทางธนาคารนะหรือสถาบันการเงินได้ตกลงกับเราแต่ถ้าเป็นกรณีที่เราไปกดมาอีกล่ะ 2,000 3,000 นะครับต่างหากนะฮะแล้วก็มีการคืนเข้าไปนะครับ นอกเหนือจากข้อตกลงตรงนี้เนี่ยนะครับ จะเข้าเป็นลักษณะของสินเชื่อที่เราเรียกว่า คล้ายๆกับบัตรเครดิตนะฮะก็คือ อายุความ2ปีนะครับถ้า แยกความชัดเจนหรือความแตกต่างก็คือถ้ากำหนดวงเงินมาชัดเจนและกำหนดการคืนเป็นงวดๆที่ชัดเจนนะครับตรงนี้นะครับคือสินเชื่อส่วนบุคคลโดยไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันแต่ถ้าเป็นกรณีของบัตรเครดิตนะครับหรือเป็นบัตรที่เขาให้เรากดนะเท่าไหร่ก็ได้ตั้งเป็นวงเงินนะครับกดมาเท่าไหร่ก็เป็นหนี้เท่านั้นลักษณะอย่างนี้นะฮะจะเป็นเงื่อนไขจะเข้าองค์ประกอบของบัตรเครดิตนะครับก็คืออายุความ2ปีนะครับ2ปีนี่คือความลักษณะของความต่างทีนี้ก็มีคำถามจากเพื่อนๆเข้ามาอยู่นะครับว่าเอ๊ะแล้วกรณีของการกู้ยืมเงินเนี่ยนะครับถ้าขาดอายุความแล้วเนี่ยนะทางสถาบันการเงินเหล่านี้ยังสามารถจะไปฟ้องร้องเราได้ไหมนะครับก็ต้องเรียนอธิบายนะครับว่าการฟ้องร้องเนี่ยนะครับสามารถฟ้องได้นะในกรณีของฟ้องแพ่งเนี่ยนะครับจะไม่เหมือนกับคดีอาญาในกรณีคดีอาญาเนี่ยนะครับถ้าศาลเห็นว่าขาดอายุความแล้วในศาลยกฟ้องเลยนะฮะแต่ถ้าเป็นกรณีของคดีแพ่งนะศาลจะพูดไม่ได้คือยกขึ้นมากล่าวเองไม่ได้นะครับถ้าจำเลยไม่ยื่นคำให้การแล้วก็แถลงนะครับเข้าไปในข้อต่อสู้ว่า คดีนี้นะขาดอายุความแล้วศาลจะยกขึ้นมาเองไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับเราจึงต้องไปศาลจึงต้องมีทนายความในการทำคำให้การนะครับว่าคดีนะขอต่อสู้ว่าขาดอายุความแล้วศาลถึงจะสามารถจะยกมาวินิจฉัยและก็พิพากษาคดีให้เพราะฉะนั้นจึงต้องไปที่ศาลนะครับถ้าไม่ไปศาลนี่ก็คงเสียโอกาสและขาดประโยชน์แน่ๆเพราะศาลจะยกเองไม่ได้นะครับอีกประเด็นหนึ่งนะที่มีคำถามว่าเอ๊ะโลกคดีแพ่งเนี่ยติดคุกไหมนะ ทนายก็ต้องขอเรียน อธิบายว่าคดีแพ่งนี่ไม่มีการติดคุกนะครับไม่มีการติดคุกเนาะนะก็เป็นการบังคับคดียึดทรัพย์อะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับไม่ได้เจตนาที่จะไม่ให้มีการติดคุกติดตารางแต่ประการใดก็ต้องชดใช้กันไปนะครับ ก็เอามาเรียนนะครับอธิบายให้ฟังว่าในกรณีของบัตรเครดิตนะอายุความ2ปีนะครับการกู้ยืมเงินเนี่ย10ปีนะฮะแต่ถ้าผู้กู้นะครับหรือลูกหนี้เสียชีวิตนะครับถ้าผู้ให้กู้รู้นะฮะต้องอายุความ1ปีนะครับตรงนี้นะครับถ้ารู้ว่าเขาเสียชีวิตคุณต้องดำเนินการเรียกหนี้คุณคืนนะหรือฟ้องร้องเนี่ยภายในดำเนินคดีภายใน1ปีนะครับแต่กรณีของสินเชื่อส่วนบุคคลนี่นะครับอายุความ5ปีนะครับก็จะเป็นแบบพิเศษจริงๆก็เป็นการกู้การยืมลักษณะปกตินี่แหละครับเพียงแต่ว่ามีหลักทรัพย์และไม่มีหลักทรัพย์แค่นั้นเองนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของสถาบันการเงินที่ทางกฎหมายกำหนดออกมาเฉพาะนะครับให้กับพวกเรานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่อยากอธิบายเยอะเพราะจริงๆทำมาหลายคลิปแล้วนะครับก็หวังว่านะเพื่อนๆคงจะได้รับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของอายุความ2ปี5ปีและ10ปีแตกต่างกันอย่างไรนะครับฝากทุกท่านไว้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe นะครับพบกันในคลิปวิดีโอดีๆของทนายโอในคลิปต่อไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ